เอ๊ะยี่บอกว่าเหลืออะไรลูก อืมน่าอร่อยมากเลย นี่ ก็ สวัสดีค่ะ เอ๊ะถ่ายแล้วกันแล้วลูก
สวัสดีค่ะ ใหม่ซุงค่ะ วันนี้นะคะ จามก็ได้ไปเที่ยวที่พม่านะคะ ไปเที่ยวบ้านเกิด แล้วก็ อ่า ได้ถ่ายทำคลิปวิดีโอมานะคะ ก็ถ่ายมาแต่ว่าไม่ได้ตัดต่อหลายวันแล้วนะคะ โอ้โฮ <chuckles> ตั้งแต่ไปเที่ยวมานะคะ ก็พบญากับจาม Channel นะคะเนาะ อันนี้ค่ะก็ไล่เมื่อเหลตีเฮิรนเกิดคามาเนี่ยค่ะเนาะ ประมาณ สี่ห้า วันนั่นแหละ แต่ก็ อ่า ไล่ถ่ายคลิปวิดีโอมาเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นป้อย ออกหวาเนี่ยค่ะเนาะ ตีตั้งเมืองนอก อันนี้เป็นบ้านนากองมูเนี่ยค่ะ
มีก้นกาเนี่ย
อ่า เป็นวัดนากองมู
มีก้นกา
อันนี้ก็เป็นวัดนากองมูนะคะชื่อวัดนากองมู
อ้าว <coughs> เหมือนเมืองไทยเราเนาะเมืองไทยในก้นกาตกโคจะในเรื่องดาวเว้ย
ก็จะเป็นประเพณีออกพรรษานะคะที่เมืองไทยเขาก็จัดงานแบบนี้นะคะ
อ๋อมีเหมือนอะไรไหม เออ
จามก็ไปมาที่เมืองไทยก็มี แต่ว่าอันนี้ที่พม่านะคะ
ก็ปล่อยมันนั่งกะเจ้ามามาอะไรลูก
ก็มีการจัดงานนะคะแต่ก็ไม่ได้มีฟ้อนอะไรมากนะคะก็
ไอ้สัตว์เจ้าปีอะไรลูก เจ้าหมูกะเขาจะอะไรขึ้นมาอะไรน่ะไอ้มาเอ๊ะมา
อ่าเขาก็จะตีกลอง
มา
ตีมองนะคะ ก็มีเครื่องดนตรีแล้วก็
ไม่สั่งข้ออะไรได้สั่งลูกอะไร
เอ่อ ไปไหว้พระนะคะ นี่ก็เดินเข้าไป ในวัดนะคะ ไปกราบพระก่อนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ เอ่อ เขาก็ ไหว้พระก่อนเลยค่ะเนาะ ก็เป็นป้อยออกว่าตีตั้งวัดนากองมู
เอ๊ะนั่งกันนะ นั่งไปอ่ะ
คำในก็ถือว่าเป็นโอกาสดีค่ะในตีไลมาเหล่ แล้วก็เปิ้นจัดงานออกว่าเนี่ยค่ะเนาะ อ่า ก็นานนะคะ ตีเคยไลมาค่ะนะ ก็ไปยำข้าวป้อยจังไหนป้อยออกว่าค่ะเนาะ ตีเมืองนอก อ่า มาในครั้งในลอยในรอบในนี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะในก็
เอ๊ะซื้อป๊อปคอร์นไหมน่ะป๊อปคอร์นมีนั่นน่ะป๊อปคอร์นอ่ะ
โชคดีแต้ๆเลยค่ะ โชคดีมากๆนะคะ ได้มาเที่ยวในค่ำคืนนี้นะคะ
ก็ซื้อปิ้งย่างหมาล่าบ่เอ๊ะ
เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้ก็
เอ๊ะมา
เขาจะขายทั้งวันทั้งคืนนะคะ ผลไม้แบบนี้นะ ก็ถือว่านากองมูก็มีบ้านคนเยอะมากๆนะคะแล้วในค่ำคืนนี้ก็มีการจัดงานประเพณีออกพรรษานะคะ
ขายอย่างอ่ะขายผลไม้ ผลไม้กับปิ้งย่างนั่นบ่
นี่ก็เป็นบรรยากาศ
อันนั้นเป็นอย่างนั้นน่ะ
เอ่อ ที่พม่านะคะ บ้านนากองมูที่พม่า
ปูอยู่
แต่บ้านที่จามเกิดก็จะไม่ใช่
อ๋อเป็นถั่ว
อ่า ตรงนี้นะคะก็จะเลยไปอีกหมู่บ้านนึงนะคะ
สีปื้อปื้อปีปีเลยว่ะ
แต่เขาไม่ได้จัดงานแล้วนะคะ แต่ว่าค่ำนี้เขาจัดตรงนี้ก็เลยมาเที่ยวนะคะ
มืดตื้อๆเลยไปหากินปิ้งย่างเนาะเอเนาะ
มาเที่ยวกับหลานสาวนะคะ
อันนั้นขายอย่างนั้นน่ะมากกับซื้อเนื้อนั่นน่ะเออ
นี่ เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวหาของกินก่อนนะคะว่ามีอะไรกินบ้างเอออันนี้ก็เป็น
แต่มาจับมือประจำมา ทำไม่ไล่ก็มาขันกันเลย
เนื้อย่างนะคะ เสียบไม้ โอ้ แต่ไม้มันจะยาวนะคะ เหมือนหม่าล่านะคะ เป็น
หมาล่า
อ่าหมูปิ้งหมูหมูย่างหม่าล่านะคะ
อร่อยอร่อยฮะ
<chuckles> ไม่ ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไร แต่จะเหมือนของพม่านะคะ เขา เขาใช้ไม้ยาวมากๆเลยนะ แต่ถ้าที่ไทยมันจะเป็นไม้แบบสั้นๆใช่ไหมคะ
อ๋อเขาต้องกะเอามากกว่าเลยเอ๊ะ
แต่ที่นี่ยาวมากอันนี้ก็สั่ง
เอ๊ะอันนี้ต้องกะเอามากก่อน
สั่งไว้นะคะ เดี๋ยวมาเอา เนี่ยค่ะ เป็นไม้ปิ้งหม่าล่าอืม
เอาไหมเอ๊ะ
มาฮู้จักจื้อมันค่ะแต่ฮู้ว่าเป็นเนื้อเสียบไม้
เนี่ยประจำก็ซื้อเนี่ย
แล้วก็เปิดเดท่าพริกหม่าล่านะคะ
ฮะ
โอ้ อันนี้ก็เดินมาที่ อา อาจจะ เขาจะขายใบพลูนะคะ <chuckles> ชอบ ชอบกินกันบ้างไหมคะ
เอ๊ะอยากกะลงกำรถมาเอ๊ะหันไผ
พลูนะคะ แล้วก็เดินไปอีกนิดนึงก็จะเจอนี่
ฮะ เอ๊ะรถปัดเลยเหรอก็มา
มากับหลานสาวนะคะ
ถ่ายวิดีโออิน
นี่จะเจอหมูเสียบไม้แบบนี้นะคะ จะมีน้ำซุปให้ด้วยนะคะ เขา เขาจะแบบว่าหมักอะไรด้วยแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมี เอ่อ ผัดหมี่เหลือง แล้วก็ผัด เอ่อ หมี่ หมี่ขาวด้วย <chuckles> น่าจะใช่นะคะ อันนี้ก็ อ่า สั่งแล้วก็ อ่า มาลองชิมดูนะคะ ว่าจะอร่อยไหมนะคะ มันหัวเปิ้นฮ้องจื้อว่าหยังนะคะเนาะ
นะ
แต่ก็มันจะเป็นหมูเสียบไม้
แล้วเป็นยัง
แล้วก็มันจะ เปิ้นจะต้มแล้วก็ตั้งไว้นะคะ หัน หันเจาะหันแม่ค้าค่ะนี่ลองชิมดู
กำเอในกันเลยกำเอมาหาประจำในขึ้นนะบ้านน่ะ
โอ้ <chuckles> อร่อยนะคะ มันจะมีน้ำจิ้มให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพริกกับกระเทียมนะคะ อันนี้น้องๆข้างหลังเขาก็มานั่งกินนะคะ
เอ๊ะยี่บอกว่าเลยเลยลูก
อร่อยมากนะคะ ต้อง ต้องมาลองชิมดูนะแต่ที่
อืมน่าอร่อยมากเลย
ที่เมืองไทยก็มีนะคะ
นี่
แบบนี้นะ อ่า ที่เมืองไทยก็มี นี่กินเสร็จก็จะเดินไปดูเขาจะแห่เทียนนะคะ เข้าที่วัด อ่า ก็เป็นประเพณีเรียกว่า เอ่อ งานปอยเตียนออกพรรษานะคะ อ๋อ ก็ ก็จะมีตัว ตัวเล็กๆนะคะ อันนี้ นี่เป็น เป็นน้องๆนะคะ มา มาเต้น นี่ต้นเทียนเขาจะแตกต่างจากที่เมืองไทยนะคะ ถ้าที่ไทยเขาจะตำ ทำ ทำต้นนะคะ ใหญ่มากนะ แต่ว่าที่นี่ก็แปลกไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ จำก็ยังไม่เคยเห็นนะคะ ว่าเขา เอ่อ แห่ต้นเทียนกันแบบนี้นะคะ โอ้โห มาครั้งนี้ถือว่าโชคดีมากๆนะคะ นะคะ ค่ะก็ยังไปยามฮันเตอร์เนี่ยค่ะเนาะ ว่าเปิ้น เอ่อ แห่ต้นเตียนเหมือนไหนเนี่ยค่ะเนาะ ปกติเมืองไทยเนี่ยเปิ้นเฮ็ดต้นเจ้าโวห้าหรือว่า เอ่อ เฮ็ดใหญ่ๆเลยขนาดนะ มันแตกต่างกันเนี่ยค่ะเนาะ แต่มาในครั้งนี้ก็ถือว่าโชคดีแต้ๆนะคะ เลยหันบรรยากาศ อ่า ของพี่น้องที่ตั้ง อ่า เมือง เมืองนอกเนี่ยค่ะเนาะ ที่บ้านนากองมูเนี่ยค่ะ โอ้ สนุกนะคะ สนุกมากนะ อันนี้ก็ตัดมาแค่คร่าวๆนะคะ ไม่ ไม่ยาวมากเกินไปนะคะ สนุกมากๆ นี่อีกค่ำคืนหนึ่ง แล้วก็มีการฟ้อนรำสนุกสนานนะคะ อ่า อีกค่ำคืนหนึ่ง นี่จอแต้ๆเนี่ยค่ะนะคะ มาเขาปางป้อยออกว่าของพี่น้องนากองมูเนี่ยค่ะ ในวัดนากองมูเนี่ยค่ะ นี่ ก้นก็นำแต้ๆเนี่ยอ๋อในคำเนี่ยค่ะ นี่อันนี้ก็เป็นต้นแปลกนะคะ ต้นที่เปิ้น นี่เปิ้นก็จะมีปังร้อง <chuckles> อิดๆเนี่ยค่ะเนาะ เอ่อ ใน ใน ในป้อยเนี่ยค่ะ นี่ก็ ก็จะมีการเล่นแบบนี้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นสีสันอีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นภายใน เอ่อ งานด้วยนะคะ ก็มาหากินของกินอะไรก็ได้นะคะ นี่ในค่ำนี้ก็เราได้หมูย่างนะคะ
คนกัน คนเด่นหมดเนี่ย
แล้วก็ได้ชิมที่เมื่อกี้ด้วยนะ ก็ <chuckles> ขอบคุณนะคะ ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศ เอ่อ ขอบคุณผู้ เอ่อ ท่านผู้ชมนะคะ ท่านที่ติดตามจามนะคะ ขอบคุณที่รับชมจาม Channel นะคะ ขอบคุณนำๆนะคะ ที่ติดตามจาม Channel นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากติดตามจามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนำๆค่ะ ไหมสูงค่ะ ทบยากันในคลิปวิดีโอตั้งนานนะคะ ไหมสูงค่ะ